ผมเห็นถามกันเรื่องถัวเยอะ ผมพูดตรงนี้หวังว่าทุกคนจะได้อะไรบ้างเนาะ คือการเล่นการถัวเนี่ย เรามาถัวเอาทีหลังไม่ได้ครับ ไม่รอด ตาย
ครับผมครับ
คนที่จะเล่นไม้ถัวเนี่ย เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเขาจะถัว คือไม้นี้จะเป็นไม้ถัว เขา manage เงินตั้งแต่ก่อนเปิด position เลยครับ คือคนที่จะเล่นถัว คือคนที่ตั้งใจที่จะถัวอยู่แล้วครับ ต้องแบ่งเงินมาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะตามได้กี่ไม้ กี่ไม้ตามได้ถึงไหน คิดไว้หมดแล้ว ถ้า
อืม
ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นถัวตั้งแต่แรกแล้ว ปล่อยให้มันกินเงินไปเยอะแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากถัว อันนี้ยาก อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะ ผมหมายถึงผมพูดใน
อ่าครับผม
ทุกคนที่ฟังอยู่ว่า ถ้าตั้งใจจะเล่นถัว ต้องดีไซน์ play ของตัวเองไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ ว่าเข้าตรงนี้ถ้าไม่หยุดไปเข้าตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่หยุดต้องไปเข้าตรงนั้น ถ้ายังไม่หยุดอีกต้องรอจนกว่ามันจะมีสัญญาณว่าเอ้ยมันจะกลับตัวแล้วนะ ค่อยถัวอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ผมเห็นถามเยอะว่าเอ้ยสอนถัวหน่อยอย่างเงี้ยคืออย่างแม่เอกอ่ะเขาเล่นแบบเขาไม่รอ ถ้าเขาเห็นสัญญาณแรกเขาเอาเลย เขาใส่กี่เท่าก็ได้ เขารู้ว่า entry เขาต้องอยู่ตรงไหนเขาถึงจะรอด เขาไม่รอข้ามวัน อันนี้ก็เป็นอีก นี่เขาก็ดีไซน์มาแล้วเหมือนกัน เขามี support ของเขาเองว่าถ้ามันผิดที่ผิดทางเขาต้องทำยังไง แต่ผมกับแม่เอกถัวเหมือนกัน แต่เล่นคนละ step ของผมอย่างที่บอกอะผมดีไซน์ไว้ว่า ถ้ามันไม่หยุดผมต้องไปเข้าตรงนี้ ผมต้องตามไปรอตรงนั้น ถ้ายังไม่หยุดอีกผมก็รอจนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัว แต่แม่เอกไม่รออะไรอะครับ เขาเขาคือการถมจริงๆ เขาถมจริงๆอันนั้น เออ แต่ว่าต้องดีไซน์มาก่อนครับ แต่ทุกคนแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเขาดีไซน์มาแล้วว่าเขาจะ play แบบนี้
ใช่เขาเอ่อ
ผมดีไซน์ไว้แล้วว่าผมจะ play แบบนี้ เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเล่นกันยังไง ถัวเหมือนกันแต่ถัวคนละ step ผลอาจจะต่างกันก็ได้ แต่ที่แน่ๆไม่มีใครที่ rate rate ของคนที่ไม่ได้คิดว่าจะเล่นสายถัวตั้งแต่แรกแล้วมาถัวตาม rate ของคนที่จะรอดมันน้อยมากครับ น้อยน้อยจริงๆ
อืมโอเค
นี้ฝากไว้ให้คิดเนาะสำหรับทุกคนแหละฝากไว้ให้ทุกคน
โอเคครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับผม
ครับผม